กระทรวงสาธารณสุขมาเลเซียแถลงเมื่อวันที่ 10 มิถุนายนว่าพบผู้ติดเชื้อโควิด-19 รายใหม่อีก 23 รายในประเทศที่เกี่ยวข้องกับเชื้อกลายพันธุ์ที่น่าห่วงกังวล VOC ซึ่งดร.นูฮีชัม อับดุลลา ปลัดกระทรวงสาธารณสุขมาเลเซียกล่าวว่าการพบผู้ติดเชื้อกลายพันธุ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงวันที่ 3-8 มิถุนายนที่ผ่านมาโดยผู้ติดเชื้อกลายพันธุ์ที่น่าห่วงกังวลนี้เป็นสายพันธุ์เบต้า B0.1351 ซึ่งพบครั้งแรกในแอฟริกาใต้จำนวน 19 รายในจำนวนนี้ 8 รายอยู่ในรัฐสลังงอ 8 รายอยู่ในเมืองปุตราจยาและพบในกรุงกัวลาลัมเปอร์ รัฐมะละกา รัฐเปรัก รัฐปะลิตและรัฐกะดะแห่งละ 1 รายและอีก 4 รายที่พบในเมืองปุตราจยาและกัวลาลัมเปอร์ เป็นผู้ติดเชื้อไวรัสสายพันธุ์เดลต้า B0.10.6170.2 ซึ่งพบครั้งแรกในอินเดียโดยจนถึงวันที่ 9 มิถุนายนมาเลเซียมีผู้ติดเชื้อโควิด-19 ที่เป็นเชื้อกลายพันธุ์น่าห่วงกังวลสะสมแล้ว 145 รายในจำนวนนี้ 123 รายติดเชื้อสายพันธุ์เบต้าซึ่งเป็นการติดเชื้อในชุมชนอีก 13 รายเป็นสายพันธุ์เดลต้าและอีก 9 รายเป็นผู้ติดเชื้อสายพันธุ์อัลฟา B1.1.7 ที่พบครั้งแรกในอังกฤษนอกจากนี้มาเลเซียยังพบผู้ติดเชื้อกลายพันธุ์ที่น่าสนใจ VOI อีก 16 รายในจำนวนนี้ 12 รายเป็นสายพันธุ์ทีต้า P0.3 พบครั้งแรกในฟิลิปปินส์อีก 3 รายเป็นผู้ติดเชื้อสายพันธุ์อีต้า B0.1525 พบในไนจีเรียและอีก 1 รายเป็นสายพันธุ์แคปปา B0.10.6170.1 จากอินเดียขณะที่ล่าสุดมาเลเซียมีจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดสะสมรวมอยู่ที่ 633,891 รายและมีผู้เสียชีวิตแล้ว 3,611 ราย